สวัสดีครับผม CHAMp Danupon Channel หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิป vlog มานานมากๆ ตอนนี้ไปที่ถ้ำนาคานะครับถ้ำนาคี แล้วเมื่อคนอย่างเราจะออกไปเที่ยวนะครับ แน่นอนครับมันจะต้องมีคอนเทนต์อยู่แล้วครับ ก็ตอนนี้ถึงอุดรนะครับ แวะกินข้าวกัน ก็ตอนนี้จะมาเดินไปหาอะไรกินนะครับ กินแหนมเนือง
โอ้หลุมประมาณ
พี่รู้จักป้าของสีที่อยู่หนองคายปะ
ของสีใช่เลี้ยงแมวอะนะ
ที่แกเลี้ยงแมวอ่ะ
เออใช่
แมวแกจะมี5ขานะคนเดียวกันไหม
มีสามหูอ่ะ
สามหัว
อืม
ใช่ป้าผ่องศรีมาเจอได้นะครับป้าผ่องศรีก็ตอนนี้กำลังเดินไปร้านแหนมเนือง
สักประมาณ200 เมตร
บรรยากาศแดดก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ตอนอยู่วัดฝนตกแต่ตอนนี้คือฝนไม่มีแล้วร้อนแทน
ติดอยู่
ร้านโคตรเยอะเลยอ๋อริมโขงเหรอ คนโคตรเยอะเลย ร้านก็จะติดอยู่กับริมโขงนะฮะอยู่ตรงนี้เลย
ดูว่าใคร
บรรยากาศไม่แย่
ร้านใหญ่เจ๊แดงส่งไปสักครู่ไปเมื่อกี้
เจ๊แดงเลย เจ๊แดงที่ลูกแกเรียนอยู่ขอนแก่นวิทย์ปะ
ใช่ใช่ที่ปลูกผักอ่ะปลูกผักออร์แกนิกอ่ะ
ออร์แกนิกที่ปลูกผักอยู่หน้าบ้านไหม
เออ มาขายให้เราอ่ะฝากขายอ่ะ
อ๋อ
ฝากพี่อ๊อฟมาขายอ่ะ บอกไปทั่วไปที่
อันนี้ก็ทีมงานนะครับที่เพิ่งมาทีมงานมีพี่ยูนะด้วย เดี๋ยวกินอิ่มแล้วจะไปคุยภาษาญี่ปุ่นกับพี่ยูนะนะครับเอามาออก vlog เก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าวันที่13พี่ยูนะก็จะกลับญี่ปุ่นแล้ว
A few moments later.
ก็วันนี้มากับพี่ยูนะด้วยนะครับพี่ยูนะเป็นคนญี่ปุ่นที่มาทำงานอยู่ที่เขต9นะครับพี่ยูนะอยู่ไหนวะ พี่ยูนะ
สวัสดี
こんにちは
こんにちは
こんにちはお名前は何ですか
โอดะยูนาです
แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
แปลว่า <laughs> ชื่อยูนะนามสกุลโอดาค่ะ
ฉันชื่อยูนะ อ๋อ โอเคครับก็พี่ยูนะนะฮะ พี่จองคนนี้พี่จองเหรอ
อันนี้ล่ะ คาแลน
พี่จองคาแลน โอ้เศร้าเศร้าเศร้า ก็ประมาณนี้นะครับพี่ยูนะพี่ยูนะสนุกไหม
ค่ะ สนุกมาก
ร้อนไหมครับ
ตื่นเต้นร้อนตื่นเต้นมาก
กลางน้ำ
แต่วันนี้กินเบียร์ไม่ได้เสียใจมากใช่ไหม
เอา ทำไมกินไม่ได้ครับ
เอ้ยวันนี้ มาคาบูชาใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากเยี่ยมเยี่ยม
รอแอบกินได้ โอเคครับขอบคุณ อาริกาโตโกไซมัชิตะพี่อยู่นะ
ありがとうございました。
โอเคครับก็พี่อยู่นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูวัดกลางน้ำต่อนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็ตอนนี้นะครับแดดตอนบ่าย 3โคตรร้อนนี่อยู่ตรงพระธาตุอะไรสักที่หนึ่งนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน บรรยากาศริมโขงนะฮะก็ มีทั้งดินโผล่กลางน้ำ นี่นะฮะเดี๋ยวว่าจะพากันลงเรือนะ วิวนะครับก็จะประมาณนี้
มาถึงบริเวณลานบุญ กับพี่น้องตั้งหน้า
วัดพระธาตุอะไรสักอย่างนะครับไกลๆอ่านไม่ออก
ตามา ว่าจะมาร่วมสร้างบุญสร้างจากนี่คนสิได้จากที่มา
ก็เดี๋ยวจะลงไป เรือนะฮะลงเรือไปไหว้พระธาตุหรือเปล่าเขาเรียกว่าพระธาตุเหรอพี่อยู่กลางน้ำนะ อันนี้ก็นำทีมโดยพี่จิ๊บนะครับผมพยาบาลจิ๊บ ไปพี่ จะตกกันเนี่ย ชุดเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่กว่าชุด900 2ชุด
เอาปะล่ะ
มาเจอกันบนเรือไม่ อันนี้ยังไม่ได้ถึงถ้ำนาคานะทุกคนทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น พี่หน้าไหวไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นยังไม่ถึงถ้ำนาคาเลยพวกนี้ ก็ตอนนี้นะครับเวลาบ่าย 4:54ก็เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วมาถึงที่พักแล้วนะฮะอันนี้อยู่บนดาดฟ้า ประมาณนี้นะฮะที่พักก็ดีอยู่เดี๋ยวพาไปรีวิวห้องอันนี้ก็อยู่บนดาดฟ้านะฮะเดี๋ยวเราไปพาไปดูรีวิวห้องอะไรกัน เพราะห้องโคตรร้อนเลยตอนนี้เพราะว่าเนี่ยแดดมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มันก็สาดเข้ามาตรงห้องอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนะครับ ดึง ตืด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 โอ้โหแอร์จะเย็นกี่โมง ก็ประมาณนี้นะครับห้อง นี่ก็ห้องน้ำนะครับพี่เอขี้อยู่พี่เอ แล้วก็อันนี้ก็เตียงนะครับมีเตียงเสริม เหรอมีเตียงเสริมข้างล่างนะครับอันนี้ก็หัวเตียงอันนี้ก็ข้างบนนะครับมีทีวีนะครับแล้วก็มีกาน้ำมีตู้เย็นมีน้ำแล้วก็มีใครไม่รู้ในกระจก โอเคอยู่นะครับไม่แย่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคเลยแหละ ประมาณนี้เดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวไหนกันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมเจอกัน ก็ตอนนี้อีก2 นาที6 โมงนะครับที่แรกว่าจะมาออกมาเก็บ อินเสิร์ตพระอาทิตย์แต่ไม่ทันครับมัวแต่นอนตอนนี้ก็คือ พระอาทิตย์ตกไปแล้วอันนี้ก็บรรยากาศรอบๆที่พักนะฮะที่พักค่อนข้างโอเคเลย นะฮะก็จะมีบ้านคู่ แล้วก็อันนี้มี พวกพี่ปาล์มพี่จิ๊บนะครับ นอนตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีดาดฟ้านะครับ ก็คือ ห้องที่พวกเราอยู่ ไปเดี๋ยวพาเดินริมโขง นี่ฮะชื่อที่พัก Good for you นะฮะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศริมโขง ก็จะมีร้าน ทางนู้นนะฮะก็จะมีร้านอะไรไม่รู้อยู่ เที่ยสั่นหาย แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าบริเวณหน้าร้านอาหาร อะไรวะครัวลูกยายเพนปะนะ เออ วิวก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีควัน ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ควันโคตรเยอะเลย ประมาณนี้ พี่นะกินอะไรอยู่
วันนี้พระจันทร์จะสวยมากนะครับทุกคน
ความลับ
ความลับโอเคครับความลับเอาได้ ก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างริมโขงนะครับ ก็ทีมงานก็ออกมานั่งกินข้าวกันแล้วบรรยากาศชิลดี ประมาณนี้ข้างหลังนะฮะนี่ ชิลอยู่ชิลอยู่
A few inches later.
สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ ภาพก็ตัดไปที่เมื่อกี้เลยนะฮะตอนนี้เวลา 5:09 นกำลังจะพากันเดินทางไปยัง อะไรว่าถ้ำนาคามั้งมันต้อง walk in นะครับ ก็เลยต้องไปเช้ากันหน่อย เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรกัน ไป
ไปไหนดีไปเที่ยวไหนไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ไปไม่เป็นไรหรอก
คิวนาคาเต็มตั้งแต่6:30ตอนนี้กำลังจะ8 โมง
เออ
ซึม
ตั้งแต่6:30
แต่ละคน
7:40เต็ม
เงิบ
เต็มตั้งแต่6:30
ไปไหนต่อ ถ้ำนาคีนี่นะทุกคนดูป้ายไปก่อนเด้อนี่ถ้ำนาคาดูแต่ป้ายเด้อ โจทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายพี่ มาเปลี่ยนที่วิ่ง
จ้าเอาไปวิ่งไปวิ่ง วิ่งออกกล้องไปเออไป โอเค ที่อยู่ที่ไหน
เราจะไปไหว้ปู่อือลือกันนะครับ
ปูมาเลยครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยครับแองๆอย่างนี้ประมาณนี้ หลังจากที่ผิดหวังจากถ้ำนาคามานะครับพี่ปาม
แก๊งคนบาป
ผมลืมขอท้าวเวสก่อนออกไปเราไม่รู้เนาะ คือเต็มตั้งแต่6:30อะครับทุกคน พวกนั้นเข้ามากันกี่โมงเข้ามากันตี 3สิ นี่นะฮะจะไป ล่องเรือ
เรือ
พี่อยู่นะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
นี่นะฮะที่เราจะล่องไป เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ก็มาถึงแล้วนะฮะ ที่ไหนไม่รู้ บรรยากาศก็คนก็เยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันไปถ่ายป้ายดีกว่า นี่ฮะเอามาดูคนข้างในนู่น เยอะในระดับหนึ่ง เขียนว่าไงวะ ก็เมื่อกี้นะครับเขาเก็บคนค่าเข้าด้วยคนไทยเด็ก 20 บาทผู้ใหญ่ 30 บาทนะครับ แต่เรามากับพี่อยู่นะ ก็เลยไปส่งซิกให้พี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บจ่ายให้ก่อนจ่ายให้ก่อน พี่จิ๊บก็ไม่เข้าใจ ก็เลยแบบถ้าไม่อย่างนั้นพี่อยู่นะจะได้จ่าย 400 บาทเพราะชาวต่างชาติ 400 บาท แต่ก็ผ่านเข้ามาได้แล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งแล้วนะฮะ ก็จะมีแผงลอตเตอรี่ให้เลือกจับจองแบบนี้เลยนะฮะนี่น้องกวางนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีเลขเด็ดอะไรเปล่า น้องกวางมีเลขเด็ดอะไรไหม
200 200
ไหน
งวดนี้แน่นอน
อ๋อ แน่นอน หลังจากที่คลิปนี้ออกไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วครับว่าถูกไม่ถูก ก็เดี๋ยวไปที่ถ้ำนาคีต่อนะครับ เจอกันอยู่ถ้ำนาคี นี่นะครับมาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมรอเดินขึ้นต่อนะครับอันนี้อย่าว่าไปติดต่อคนที่จะพาน้ำขึ้นหรือเปล่าอันนี้ถ้ำนาคีนะครับจะไปถ้ำนาคีอ๋อก็จะมีไกด์หนึ่งคนนะครับสวัสดีครับ นี่ไกด์นะครับชื่อพี่หนิงใช่ไหมครับพี่หนิง พี่หนิงนะครับเอาละฮะสุดท้ายก็ได้เดินนะฮะทุกคน พับเจบิวเดินนะดูรองเท้าของเขานะฮะนี่ได้ใช้สมใจได้ใช้สมใจแล้ว หลังจากเมื่อกี้ยังขึ้นจากน้ำก็ประมาณนี้นะฮะอยู่กับพี่ยูนะ
เย
พี่ยูนะเดินขึ้นแบบนี้เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
้ ไม่เหนื่อยคิดว่าเพราะว่าเดินทุกวัน
เพราะว่า เดิน โอ้ ดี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 
ดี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 
ไปเดี๋ยวไปดูว่าข้างบนมันจะมีอะไร พี่ ปกติรู้จักยี่ห้อ <laughs> พันธุ์ต้นไม้ไหม
โอ้ผมเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเหรออย่างอันนี้ข้างหลังผมนี่ตรงนี้เมื่อกี้ต้นอะไรนะ
ต้นไม้เลย เมื่อกี้ต้นกระบาก
มันเป็นยังไง
เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่อยู่ใน ป่าพวกเบญจพรรณอะไรเงี้ย
อ๋อ
พบได้เยอะ
โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่ป่าอะไร
อันนี้จะเป็นป่า น่าจะเป็นป่าเบญจพรรณนะ
โอเคภูลังกาเป็นป่าเบญจพรรณนะครับเดี๋ยวCHAMpไป search Google แปะให้ว่าถูกหรือเปล่า พี่ถ้าพี่เห็นคนที่เขาบอกว่าเหนื่อยพี่ต้องวิ่งโชว์เขานะเพื่อโชว์ว่าเรามันอีโก้
อีโก้อยู่แล้ว
ถ้าใครพูดเหนื่อยนะครับเหนื่อยจังเลยอย่างเงี้ยพี่แบบวิ่งเลยนะให้เขารู้ว่าเราไม่เหนื่อย Feeling ก็จะประมาณนี้ โอ้ตรงนี้สวยว่ะมีวิวด้วยวิวปืดปืดปืดนี่นะฮะทางขึ้นก็จะประมาณนี้ ไม่มีทางลาดยางแล้ว ทางลาดยางไม่มีแล้วแต่ถ้ามีน้ำตกน่าจะสวยมากๆเลยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นน้ำ เฮ้ยอันนั้นมีเหมือนเกล็ดงูด้วย นี่เกล็ด ประมาณนี้นะฮะ โอ้สวยเลยแหละตรงเนี้ยข้างบนนู่นน่ะว้าว ก็ทางก็จะมีทั้ง เบาๆกับสูงๆฮะยัง ไหวอยู่แต่กูจะไม่ไหวตอนนี้กูจะตก <laughs> มันจะถ่ายเดี๋ยวว่า ก็อันนี้เหมือนว่าเป็นเศียรแรกนะครับเหมือนเป็นหัวของพญานาค ก็อันนี้ก็ต้องก้มหัวนะครับนี่ถ้ายืนก็คือแบบ
รอดนะครับ
ติดนะฮะเนี่ยติดหัว อันนี้ติดไหม ติดหมดดิ
ไม่ได้เลย
ไปต่อ นี่นะฮะเมื่อรองเท้าไม่เหมาะกับการขึ้นป่า เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นรูนะครับทางขึ้นก็จะประมาณนี้โอ้ย hardcore ดีเอาแสงไม่พอบัดนี้ วิวไปบ่ ไปต่อครับอันนี้ช่องแคบ โคลัมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ ไปต่อ ก็ข้างบนนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ เอาไฟดับไปละเมื่อกี้ไฟออกอยู่ บนสุดตรงถ้ำนะครับก็จะมีเหมือนเป็นพระพุทธรูปครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอะไรเป็นพญานาคครับอยู่ข้างหลังตรงนู้นก็สามารถมาไหว้ ขอพร หรือว่าบนบานกันได้ เอาพี่นั่งพักเหรอพี่เหนื่อยเหรอ พี่เหนื่อยเหรอพี่นั่งพักเนี่ย
บ้าเหรอ
นี่หลักฐานคาตาก็เห็นอยู่
นั่งดูนี้เฉยๆมันยืน
มันก็ยืนดูได้แต่พี่นั่งไงเอาแล้วจะจบใส่อีโก้นะ เขานั่งนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับ
รอนวิสลีย์
จะไม่ได้ เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ จริงๆแล้วเขาคือ
แฮร์รี่พอตเตอร์
คนกวาด
ยังไงก็มีไอ้นั่น
ไอ้นั่นก็คือ
อ๋อแผลเป็น แผลเป็น
ร้ายกาจ
ร้ายกาจใช่ร้ายกาจ
จำได้แค่ร้ายกาจแค่นั้นแหละ
เยี่ยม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 
บ่นอะไรแปง
โลกมนุษย์
พึ่งต่อมือ
ฮะมีไหน
ไปแล้วตะกี้นะ
มีไหนอยู่ไหน
มันไต่
เดี๋ยวถ่ายเดียวกันก็ได้
ถ่ายเดี๋ยวให้เสร็จเอารูปมนุษย์หินกัน
ถ่ายเดียวให้เสร็จ
นี่นะฮะก็เป็นเวลา
ที่ฝรั่งเขาเล่นเครื่องอะไรที่มันเป็นชุดเสื้อที่มันร่อนได้
ส่วนตรงนั้นก็คือพี่หนิงนะครับไกด์ของเราเป็นคนถ่ายภาพให้แล้วก็เป็นคนกำกับให้นะครับโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่ง ตอนนี้เราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
เต็ม10ให้ 8
ให้8แล้วครับ
หมายถึงความง่ายความยากหรือความสนุกหรืออะไร
เออ
เพราะว่าเต็ม 10ให้
ความง่ายก็ได้
ขาสั่น
ความโหด
ความโหดให้5พอ
ให้5โอเค ความโหดให้5นะครับพี่จิ๊บ
ไปเข้าห้องน้ำบ้าง
ไปหาล้างมือดีกว่า ไปตามนี้นะฮะรีวิวน่าจะตามพี่ถ่ายรูปลงไปนั่นแหละเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
ไปเข้าข้างล่าง
A few moments later.
โอเคครับก็หลังจากเมื่อกี้ลงถ้ำนาคีมาพากันซวบอะไรวะซวบ ส้มตำ ก็ตอนนี้ก็มาแวะร้านพี่ก้องนะครับชื่อร้านอะไรไม่รู้อะลืมไปแล้ว <laughs> อีหลีนา คาเฟ่นะครับก็เดี๋ยวพาดู ตอนนี้อยู่ในร้านละสั่งน้ำละเดี๋ยวพาดูข้างหลังร้านแกเป็นไง เมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ก้องไม่อยู่ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นะก็จะเป็นกว้างๆนะครับเหมาะแก่การจัดอันนี้อยู่ได้อะไรนะพวกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยกว้างดีเนี่ยห้องน้ำก็เยอะแยะเลยน่าจะเคยจัดอยู่แหละ แล้วก็เห็นแกบอกว่าเมื่อกี้ว่าพ่อกับแม่พี่ก้องก็น่าจะอยู่ข้างในนี้ พี่ก้องห้วยไร่นะครับโอ้โหแล้วทีมงานไปห้องน้ำแล้วห้องน้ำอยู่ตรงนู้นแค่เดินนะคือเมื่อกี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ห้องน้ำร้านพี่ก้องมันโคตรไกล
ขี้แตกเลย
เออขี้แตกแน่เขาบอกว่า เนี่ยอยู่หลังเซเว่นเถื่อนอันนี้คือเซเว่นนะครับแต่เป็นเซเว่นเถื่อน นู่นนะ พี่บิวกับพี่กิฟอะป๊าด น้องโจ
ห้องน้ำก่อนนะคะเผื่อเจอตุ๊กแก
มีป่ะ เป็นแต่มีตุ๊กแกอยู่ดิไอชิบหายแล้วกูจะกล้าเข้าไหมเนี่ย ไปฉี่นู่นก็ได้